รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับเราสองคนในรายการ
เยือนทั่วถิ่นกินทั่วไทยค่ะ
เยือนทั่วถิ่นกินทั่วไทยครับ
แหมจากัวครั้งที่แล้วเห็นอานัทพาไปที่ชุมชนมอญลาดกระบังมาใช่ไหม
ใช่ครับได้ดูสไปมอนมาด้วย
สบายมอญหุยสวยอะเห็นแล้ว แต่วันนี้พี่เนทก็อยากมาเหมือนกันชุมชนมอญ
ที่นี่เหรอครับ
ที่นี่เลยนะคะ เขตบางขุนเทียนเนี่ยแหละ แต่ว่าก่อนอื่นจะพาจากัวเข้าไปด้านในเป็นสถานที่ที่จากัวชอบพิพิธภัณฑ์ ดีใจไหม
ดีใจมากเลยครับ
งั้นเข้าไปดูกันเลยไหมไปเลย
คุณผู้ชมคะ ทุกครั้งที่เนทได้มีโอกาสไปเยือนเขตต่างๆของกรุงเทพมหานคร เนทจะเริ่มต้นการเดินทางที่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นก่อนเลยค่ะ เพราะนอกจากเราจะได้ศึกษาข้อมูลความเป็นมาอัตลักษณ์ที่น่าค้นหาแล้ว เขายังรวบรวมสถานที่ที่น่าสนใจไว้ทำให้เราท่องเที่ยวได้สนุกขึ้นด้วยค่ะ
อุ้ยโทรศัพท์มาจากัวท่านผู้ช่วยมาแล้วเดี๋ยวพี่เนทเอาไปรับท่านผู้ช่วยก่อนนะ
ได้ครับ ได้ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ช่วย
อ้าวสวัสดีครับ
จากรายการเยือนทั่วถิ่นกินทั่วไทยนะคะวันนี้ขออนุญาตมาเยือนที่เขตบางขุนเทียนค่ะ
อ๋อครับผมครับ ครับผมครับ
ก็วันนี้มาอยู่ที่นี่เป็นที่แรกเลยพิพิธภัณฑ์ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอครับอืมครับ
พอดีหลานชอบค่ะเขาก็จะชอบเรื่องวิถีชีวิตชุมชนวัฒนธรรม
ครับผม อืมครับอืมอ๋อครับ
แต่วันนี้เนี่ยอยากได้เรื่องของการไปดูเรื่องการอนุรักษ์ป่าชายเลนเพิ่มเติมด้วยค่ะ
อ๋อครับ
เลยอยากจะมาขอคำแนะนำจากท่านผู้ช่วยด้วย
อ๋อนั้นก็มาถูกที่แล้วครับถ้าจะไปเนี่ยก็เรียกศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมอญวัดบางกะดีนะครับซึ่งที่นั่นเนี่ยเป็นแหล่งของชุมชนมอญดั้งเดิมเลย
ค่ะ อื
เป็นคนพื้นที่นะครับตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เลย
ม แล้วถ้าเป็นในส่วนเพิ่มเติมอย่างอนุรักษ์ป่าชายเลนแบบนี้ล่ะคะ
ครับผมทะเลกรุงเทพต้องมาเขตบางขุนเทียนนะครับนั้นถ้าจะมาเนี่ยนะครับมาได้ถูกที่แล้วนะครับบางขุนเทียนเรานะครับจะเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับป่าชายเลนนะครับ
ต้องมาที่นี่ ค่ะ อืม
ที่สามารถที่จะ ป้องกันการกัดเซาะของชายฝั่งได้นะครับแล้วเราก็จะมีการปรับปรุงทัศนียภาพนะครับเพื่อเหมาะสมกับการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าการปั่นจักรยานหรือการเดินเท้าเข้าไปนะครับสองข้างทางก็จะเป็นวิถีของชาวบ้านนะครับมีต้นไม้โกงกางมีต้นไม้แสมนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ตลอดทั้งเส้นทางเลยนะครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ โอ้โหฟังแล้วอยากไปทุกที่เลย
ครับ
วันนี้เรียกว่าเน้นมาถูกทางแล้ว
ถูกแล้วครับ
ค่ะ
หลังจากได้คำแนะนำจากท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต เราก็หาข้อมูลเพิ่มกันอีกนิด ตอนนี้เราพร้อมออกเดินทางเยือนเขตบางขุนเทียนกันแล้วค่ะ อย่างที่บอกจากัวไปเลยค่ะว่าเนทอยากเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวมอญแต่ก็ขอเป็นอีกมุมที่ไม่ซ้ำกับคราวที่แล้ว ซึ่งที่บางขุนเทียนก็มีชุมชนมอญที่น่าสนใจ เริ่มจากที่นี่วัดบางกระดีค่ะ สิ่งที่โดดเด่นและสังเกตได้ชัด คือความเป็นวัดมอญก็คือเสาหงส์ตามจุดต่างๆของวัด ศาลาไม้ทรงไทยที่ดูจากภายนอกว่าสวยงามแล้ว เมื่อเราเดินขึ้นไปก็ยิ่งงดงามมาก ประกอบกับพระพุทธรูป ทั้งที่เป็นศิลปะแบบไทยและแบบมอญท่ามกลางบรรยากาศแสนสงบทำให้เรารู้สึกเย็นใจและอิ่มบุญมากเลยค่ะ จุดต่อไปที่เป็นสัญลักษณ์ของวัดบางกระดีเลยก็คือ พระพุทธรูปไม้ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้รับความกรุณาจากท่านประธานชุมชน มาเล่าตำนานให้ฟังกันค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชุมชนมอญบางกะดียินดีต้อนรับนะครับ
ะ เมื่อสักครู่นี้ได้มาถึงวัดบางกะดีสวยงามมากๆเลยนะคะที่นี่
ครับผม
อยากให้ท่านประธานช่วยเล่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของที่นี่ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คือบางกะดีนี่ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้วนะเคยพ่อเขาเคยเล่าว่าวัดบางกะดีสมัยก่อนเนี่ยจะมีปลากระดีเยอะมากหน้าวัด
ครับ
เลยเขาก็เลยตั้งชื่อเป็น
วัดบางกะดี
วัดบางกะดีครับผม
ที่นี่สิ่งที่น่าสนใจหรือถ้าประชาชนหรือนักท่องเที่ยวมาควรไปกราบไหว้ตรงไหนบ้างอะคะ
คือทั้งหมดเรามี2จุดนะ
ค่ะ
คือหนึ่งพระยืน กับศาลเจ้าพ่อบางกะดี พระที่เห็นอยู่นี่คือว่าทำด้วยไม้ทั้งต้น ไม้ต้นนี้ได้มาจากราชบุรีนะ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเขาเล่ามาว่าล่องเรือแปดแจวมาจากได้มาจากราชบุรี ชาวชุมชนมอญก็ออกวัดก็จะมากราบไหว้กันตรงนี้
ค่ะ
กราบไหว้ตรงนี้เสร็จแล้วก็ขอพรจากท่าน
ส่วนอีกหนึ่งจุดที่ห้ามพลาดก็คือ
ศาลเจ้าพ่อบางกะดีครับ
งั้นอย่างนี้ขออนุญาตท่านประธานพาไปไหว้หน่อยได้ไหมคะ
เชิญครับ
ศาลเจ้าพ่อบางกะดีเนี่ยเขามีความสำคัญกับชุมชนยังไงบ้างคะ
คือศาลเจ้าพ่อบางกะดีนี่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย จนปัจจุบันนี้ถึงรุ่นที่3แล้ว คือว่าชาวชุมชนบางกะดีนับถืออย่างมากงานบวชทุกครั้งในชุมชนบางกะดีนี่ต้องทรงเจ้าพ่อบางกะดี ไม่ว่าจะไปทำงานหรือว่าจะไปต่างจังหวัด หรือว่าจะไปเรียนตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายจนถึงลูกหลานนี้ต้องกราบไหว้
สถานที่ที่เราจะมาเยือนกันต่อคือที่นี่ค่ะ พิพิธภัณฑ์ภูมิปัญญาชาวบ้านวัดบางกระดี ความน่าสนใจของพิพิธภัณฑ์นี้ก็คืออยู่กลางชุมชน โดยที่ผู้ก่อตั้งสละพื้นที่บริเวณบ้านของตัวเอง เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ให้คนทั่วไปได้เข้ามาศึกษาค่ะ
และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเด็กเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเนสนะคะ ขออนุญาตมาพูดคุยกับผู้ก่อตั้งก่อนเพราะว่ามาถึงที่นี่แล้วชอบมากๆค่ะ และตอนนี้เนสอยู่กับ
พี่โอครับ
พี่โอนะคะ สวัสดีก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ให้พี่โอช่วยเล่าให้เราฟังตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
คือถ้าพูดถึงชาวมอญบางกะดีนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้ก่อตั้งมาหรือว่ามีชุมชนเนี้ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ตอนปลายนะครับ แต่ทีนี้ชุมชนเนี้ย1,700 หลังคาเรือนเนี่ยเป็นคนมอญทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของผมเนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องการก่อตั้งศูนย์วัฒนธรรม ก็คือเป็นการรวบรวม ข้าวของเครื่องใช้มาจัดแสดงเกี่ยวกับเรื่องวิถีชีวิตและความเชื่อของคนมอญ
เห็นข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ตรงนี้บางชิ้นเน็ตรู้สึกว่าเน็ตไม่เคยเห็นมาก่อนเลยข้าวของเครื่องใช้เหล่านี้มาจากไหนอะคะพี่โอ
ครับ คือเริ่มต้นในการเก็บของเนี่ยก็คือตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่ 4 ของโรงเรียนวัดบางกะดีเนี่ยครับแต่ทีนี้ว่าได้ยินคณะกรรมการได้ยินคนเฒ่าคนแก่ในชุมชนเนี่ยบอกจะทำพิพิธภัณฑ์ที่วัด
ค่ะ อืม
ไอ้คำว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราเป็นเด็กเราช่วยอะไรเขาไม่ได้แต่เราก็ดีใจที่อยากให้ชุมชนมี
ค่ะ
นะครับแต่โตขึ้นก็ไม่เห็นมีสักทีนะครับจนกระทั่งเรียนจบ แล้วก็บวชอยู่ที่วัดบางกะดีเห็นรถเนี่ยเข้ามาฟ้านซื้อของเก่า
อืม ค่ะ
ได้ของไปเป็นคันรถก็เลยเกิดความเสียดายเริ่มเก็บเข้าของเครื่องใช้จากในบ้านค่อยๆมาตั้งและจัดแสดงก่อน
โอ้โห
และพยายามพูดให้กับคนเฒ่าคนแก่ในชุมชนเข้าใจในจุดประสงค์ที่เราจะทำ
ค่ะ
แล้วก็เลยได้เข้าของเครื่องใช้จากชาวบ้านที่เอามาบริจาคส่วนหนึ่งจากวัดส่วนหนึ่งแล้วก็จากนักท่องเที่ยวที่เขามาแล้วเขาเห็น ว่าเอามาแล้วมาทำประโยชน์เพื่อจัดแสดงเพื่อการเรียนรู้ก็มาบริจาคให้ส่วนหนึ่งครับ เราจะให้เห็นถึงเรื่องราวของวิถีชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายนะครับในส่วนนี้ก็คือประเพณีการบวชนาค
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งภาษามอญเราเรียกว่าปะปะยางปะปะยางก็คือการบวชนาคซึ่งจะแตกต่างจากของไทยนิดนึงก็คือนาคเนี่ยก่อนที่จะโกนผมเนี่ยจะต้องแต่งกายคล้ายผู้หญิงต้องห่มผ้าสบายซึ่งคนมอญเขามีความเชื่อว่าเป็นการเลียนแบบเจ้าชายสิทธัตถะในการหนีออกบวชครับงานแต่งงานเนี่ยเราจะเรียกว่าแม่เงอทอบต่อขันหมากอะไรอย่างเงี้ยก็จะเหมือนคนไทยแต่การรดน้ำสังเนี่ยจะรดได้ก็
ค่ะ ค่ะ
แค่พ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายเท่านั้นนะครับเพราะว่าการรดน้ำมันถือว่าเป็นการยกลูกให้แก่กัน
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคนนู้นคนนี้มาลดเพราะว่าไม่ใช่ลูกตัวเองยกลูกไม่ได้
เฉพาะพ่อและแม่เท่านั้น
ใช่ครับถ้าพ่อแม่เสียก็เอาปู่ย่าตายายมาอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากก็คือการตายก็คือการทำศพของคนมอญการทำศพของคนมอญนะครับอันนี้คือกรณีที่ว่าเสียชีวิตที่บ้านตายโดยธรรมชาติก็คือว่าเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อแต่ต้องมีคนเฝ้านะครับถ้าตายโดยที่ไม่มีใครเห็นเลยเนี่ยถือว่าตายโหงหรือตายไม่ดีจะต้องรื้อบ้านให้วัด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ผมว่ามันเป็นกุศโลบายของคนโบราณนะครับก็คือว่าไม่ให้ทอดทิ้งคนแก่
ค่ะ
อีกฝากฝั่งของบ้านในส่วนติดท่าน้ำคุณโอยังได้จัดแสดงข้าวของเครื่องใช้เกี่ยวกับพุทธศาสนาไว้อีกมากมายและในส่วนนี้จะมีคุณแม่ของคุณโอเป็นผู้นำชมแล้วก็ถ่ายทอดวิธีการปักผ้าสบายมอญให้กับผู้ที่สนใจ โดยเฉพาะเด็กๆจากโรงเรียนรอบชุมชนท่านก็ไปสอนให้ด้วยนะคะใครที่มาเที่ยวบางขุนเทียนเนสแนะนำให้มาชมวิถีชีวิตชาวมอญที่นี่เขามีวิธีการเล่าที่ลุ่มลึกและรักษาสิ่งของต่างๆไว้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่และก็พี่โอมากๆนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ได้ความรู้เยัอะมาก
บ
คุณลุงกัลยานะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เนทกับจากัวนะคะ อยากจะมาขอความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตชุมชนของชาวมอญบางกะดี
ครับ ครับ
อย่างในส่วนของคุณลุงเห็นว่ามีคณะการแสดงด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ
การแสดงทะแยมอญนี่ลุงก็มีตั้งเป็นชื่อคณะหงฟ้ารามัน
และเอกลักษณ์เฉพาะของคณะหงส์ฟ้ารามันนี่คืออะไรคะ
เอกลักษณ์ก็คือการรำการร้องร้องเป็นภาษามอญ
ค่ะ
ครับและรำก็ทำนองของมอญ
ค่ะ
มันเกี่ยวพาราสีแล้วก็ตอนเข้าไป
อืม
ครับ
แล้วมันเหมือนกับลิเกของไทยไหมครับ
มันไม่เหมือนลิเกเรามันอยู่คล้ายๆกับลำตัดอ่ะหญิงถามชายก็ตอบไป
ค่ะ
กอดเลิศมาให้โดน ที่กอดเลิศมาให้โดนกะเกอ คอและอามาได้
Hỏi mấy sắcมาละทองคำว่า
โตวุฒก้าวหจันชัน เลยนายนะ นายเอ้ยพ่อว่าเฉียวควายทุกมัน พ่อว่าเฉียว
หลังจากได้พูดคุยกันแล้ว คุณลุงได้กรุณาช่วยเนทรื้อฟื้นฝีมือการเล่นจะเข้ค่ะ ต้องยอมรับว่าคุณลุงมีเทคนิคการสอนที่เข้าใจง่ายมาก จึงไม่น่าแปลกใจเลย ที่ปัจจุบันท่านยังไปเป็นอาจารย์พิเศษตามโรงเรียนหลายแห่งในย่านบางขุนเทียนนี้ค่ะ
พอได้ไหมคะคุณลุง
โอ้เยี่ยมเลยลูกจะได้เลยโอ้
โอ้โห ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณลุงกัลยานะคะ
ย ครับ
สนุกมากเลยค่ะ
ก่อนจะจากลาชุมชนบางกระดี เรายังแวะร้านขนมขึ้นชื่อของที่นี่ ขอบอกว่าขนมที่ได้กลับมาทาน ต้องโทรมาสั่งจองล่วงหน้านะคะ เพราะแต่ละวันเขาทำกันจำนวนจำกัด ฝีมือประณีต รสชาติหวานมัน ราคากันเอง นี่คือของฝากที่ชาวบางกระดีตั้งใจทำให้เราค่ะ
ชัย PR เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย PR เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา 081 905 5147 หรือ Facebook Fanpage Design Trip
ชัย PR เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย PR เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา 081 905 5147 หรือ Facebook Fanpage Design Trip
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราจะพักทานอาหารกลางวันกันที่นี่ค่ะ ร้านอาหารบ้านยายเวียงจากัว
ครับ
เลือกเมนูได้หรือยัง
มีอะไรน่ากินหลายอย่างมากเลยครับ งั้นเราเข้ากันเลยไหม
หุย หิวแล้วสิไปเล
ใช่ Let's go
ย
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมเครื่องดื่มครับสวัสดีครับ
เฮ้ย น้ำมาแล้ว ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องตะวันครับผม
น้องตะวันรู้ได้ไงว่าพี่อยากนั่งคุยด้วย
ใช่ครับผม <laughs> ขออนุญาตนะครับ
<laughs> น้องตะวันเอาเมนูของพี่มาเสิร์ฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมนี่จะเป็นเมนูแนะนำของทางร้านเราครับผมอันนี้จะเป็นมะม่วงสมูทตี้ครับผมอันนี้จะเป็นกาแฟชื่นใจบ้านยายเวียง
พี่ยังไม่ได้สั่งอาหารเลยอะ
สั่งอาหาร
แนะนำหน่อยได้ไหมอะ signature ที่ร้าน
แนะนำ ได้ครับผม
บ้านยายเวียง
ถ้าอาหารแนะนำของทางร้านเรานะครับผมก็จะมีเป็นข้าวผัดบ้านยายเวียงครับผมมีเป็นกุ้งหยาดผัดเส้นจันทร์ตำรวมซีฟู้ดยำปูไข่ดอง
อ่า โอ้ อืม
มีเป็นทอดมันกุ้งพิซซ่าหน้าซีฟู้ดผมแล้วก็สปาเกตตี้ซอสครีมไข่กุ้งครับผมใช่
โอ้ เนี่ย มีกิจกรรมอื่นๆนอกจากการทานขนมหรือว่าอาหารไหมคะ
ผม ครับผมหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วก็จะมีเป็นกิจกรรมพายเรือครับผมสามารถพายเรือชมบรรยากาศพวกป่าโกงกางสัตว์น้ำแล้วก็ชมบรรยากาศชาวบ้านได้เลยครับผม
อืม อ๋อ น้องตะวันแล้วอย่างช่วงเนี้ยเป็นช่วงโควิดอะทางร้านเรามีการปรับตัวยังไงบ้างไหมอะ
ก็จะมีเป็นแบบว่าสามารถสั่งอาหารกลับบ้านได้ครับผมก็จะโดยการโทรติดต่อมาทางแฟนเพจหรือว่าเบอร์โทรที่ทางร้านให้ไว้ครับผม
อ๋อก็คือมีบริการอย่างพวก
ใช่ครับ
Delivery
ก็ยังไม่
สามารถสั่ง
มี Delivery ครับผมแต่ว่าสามารถโทรสั่งแล้วก็จองทางแฟนเพจได้ครับผมอาหารใช่ครับ
อ๋อติดต่อที่แฟนเพจของเราค่ะอย่างนี้พี่แอบถามนิดนึงได้ไหม
ใช่ครับผม ครับผม
ตะวันเป็นพนักงานที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างมีความสุขไหม
มีความสุขครับผมคือหลังจากชื่อร้านก็ชื่อว่าร้านว่าบ้านยายเวียงครับผมซึ่งองค์กรในนี้เขาจะอยู่กันแบบครอบครัวครับผมเหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งก็เหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่กันก็
อ๋อ ถ้ามีความสุขขนาดนี้เดี๋ยวให้ตะวันประชาสัมพันธ์ร้านเลยดีกว่า
ได้ครับผมร้านบ้านยายเวียงนะครับผมจะอยู่ที่บางขุนเทียนชายทะเลนะครับวิ่งมาทางสุดทางเลยร้านจะเปิดทุกวันครับผมจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เปิดครับผมแล้วก็วันจันทร์ถึงศุกร์นี้จะเปิดตอน9:30ถึงทุ่มครึ่งครับผมแล้วก็เสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าครับผม
ทุกครั้งที่เนได้เห็นคนทำงาน โดยเฉพาะถ้าเป็นงานบริการ เนจะแอบถามถึงความรู้สึก ซึ่งเด็กๆที่ร้านบ้านยายเวียงทุกคนมีความสุขค่ะ อยากให้สถานประกอบการทุกที่ดูแลพนักงานทุกคนเช่นนี้ เพราะเขาคือกำลังสำคัญของธุรกิจคุณค่ะ ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา 081-905-5147 หรือ Facebook Fanpage Design Trip
ชัย PR เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย PR เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา 081-905-5147 หรือ Facebook Fanpage Design Trip
ชัย PR เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย PR เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
คุณผู้ชมคะ นี่คือสถานที่สุดท้ายที่เราจะมาเยือนตามคำเชิญชวนของท่านผู้ช่วยค่ะ ซึ่งเนทก็ตั้งใจไว้แล้วว่า งานนี้จะพาเด็กมาออกกำลังกายให้เต็มที่เลย ที่นี่เราสามารถเดินหรือปั่นจักรยานชมความงามสองฟากฝั่ง สัมผัสความสมบูรณ์ป่าชายเลนของเขตบางขุนเทียน ซึ่งเป็นพื้นที่ติดทะเลอ่าวไทยแห่งเดียวของกรุงเทพมหานคร จากกัวตื่นเต้นเรื่องป่าชายเลนมาก งั้นเราคงต้องพาเขาไปคุยกับผู้ที่รู้ลึกกว่าเนทแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
พี่ชมพู่นะคะ
ับ
ใช่ค่ะพี่ชมพู่ค่ะ
โครงการนี้ค่ะเกิดมาได้ยังไงอะคะพี่ชมพู่
เกิดมาได้จากกทมเนี่ยได้ ทำโครงการปลูกป่าในใจคนตามศาสตร์พระราชา โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยท่านพันตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ย ได้มีดำริให้ มีการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งอย่างยั่งยืน
อืม
นะก็เลย จะตั้งโครงการนี้ขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อช่วยแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง
ครับ
และชาวบ้านในชุมชนก็มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาในครั้งนี้ด้วยค่ะ
โครงการนี้มาถึงตอนนี้คือภาพความสำเร็จชัดมากพี่ผู้รู้สึกยังไงบ้าง
อย่างน้อยสิ่งที่ได้มาเนี่ยมันทำให้คนทำงานในพื้นที่ประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเนี่ย รู้สึกว่า ดีใจภูมิใจ ในนโยบายที่ท่านผู้ว่าได้มอบให้
ค่ะ
ชาวชุมชนก็ดีใจว่า มีผู้ว่ามาแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนให้แล้วชุมชนก็ได้รับประโยชน์ จากการทำโครงการนี้ ประชาชนมีส่วนร่วมจากโครงการนี้เรามีการจ้างงานจากประชาชนในชุมชนนี้
ค่ะ
มาช่วยเรา
ค่ะ
นี่สิ่งที่ภูมิใจที่สุดเลยคือประชาชนในชุมชนเนี่ย เขาได้รับประโยชน์จากการทำโครงการนี้ด้วย
ค่ะ
ต้นโกงกางทานได้นะ
นี่นะก็ อ๋อเหรอคะ
เขาจะเก็บตอน 10 โมง
ค่ะ
นะคะเพราะว่ามันจะคลายเกลือตอน 10 โมงแล้วเก็บ
อ๋อ
ในยอดนะคะเมื่อเก็บเนี้ยก็เก็บใบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ไปล้างทำความสะอาดชุบแป้งทอดโปะหมูโปะกุ้ง
ค่ะ อ๋อเหรอโอ้โห
ทานได้ เนี่ยนะประโยชน์ของป่าชายเลนต้นไม้ป่าชายเลนมีประโยชน์นะ
มีประโยชน์ด้วย สุดยอด
คุณผู้ชมคะ นี่น่าจะเป็นอีกโครงการหนึ่งที่พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า ความรักความผูกพันกับถิ่นฐานบ้านเกิดมีพลังแค่ไหน ชาวบางขุนเทียนใช้พลังนี้ช่วยกันแก้ไขปัญหา เรียกคืนพื้นแผ่นดินกลับมาได้ และค่อยๆสร้างจิตสำนึกแห่งการอนุรักษ์ ซึ่งถือเป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน ขอบคุณบางขุนเทียนนะคะ ที่ทำให้เราสองคนพบเจอแต่เรื่องราวดีๆ ตลอดการมาเยือนครั้งนี้เลยค่ะ
แหมกำลังสนุกเลยค่ะคุณผู้ชมแต่น่าเสียดายนะคะ วันนี้ที่บางขุนเทียนเวลาของเราหมดแล้วนะคะ ครั้งหน้าพบกับพวกเราได้ในรายการ
เยือนทั่วถิ่น
กินทั่วไท
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ยสวัสดีค่ะ เย้
ทีมงานของสำนักงานเขตบางขุนเทียนในวันนี้ มีการทำงานให้บริการประชาชน อย่างสอดคล้องกับสถานการณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภายในสำนักงานเอง หรือการลงไปแก้ไขปัญหาในพื้นที่
ก็ตอนนี้เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าอัศวินนะครับ ที่ทางให้ทั้งเขตทั้ง 50 เขตของกรุงเทพมหานครนะครับ ได้ไปสอบถามสำรวจปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ รวมถึงความต้องการของวัคซีนนะครับ ที่อาจจะมีการตกหล่นนะครับ โดยเข้าไปรับทราบปัญหานะครับ แล้วก็มีการแก้ไขปัญหาได้อย่างทันที โครงการที่เราจะต่อยอดต่อไปนะครับ เราจะมีการจัดอีเวนต์นะครับ ตามนโยบายของท่านผอ.เขต ก็คือเรื่องของการปั่นจักรยานไปปลูกป่านะครับ ปลูกป่าชายเลนของเรานะครับ รวมถึงการวิ่งนะครับโดยใช้ถนนบางขุนเทียนชายทะเล ซึ่งเป็นถนนที่เหมาะที่จะมีการปั่นและการวิ่งเป็นอย่างมากนะครับ อีกโครงการหนึ่งก็เป็นเรื่องของการคนเบื่อบ้านนะครับ โดยการสร้างตลาดเพื่อให้ประชาชนนะครับได้มาทำการค้าขายนะครับ โดยนำสินค้าต่างๆในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นโอท็อปต่างๆ ในพื้นที่ของเขตบางขุนเทียนนะครับ ได้มาทำการค้าขายนะครับ เกิดการกระตุ้นนะครับทางผู้ซื้อและผู้ขายนะ
นอกจากนี้ยังมีอีกโครงการที่น่าสนใจ เตรียมไว้สร้างความสุขแก่ทั้งท้องถิ่นและผู้มาเยือนค่ะ นั่นคือโครงการคนเบื่อบ้าน แค่ฟังชื่อก็น่าสนใจแล้วนะคะ ปักหมุดไว้เลยค่ะ